เอาละครับ ด้านหลังของเวทีใหญ่ของ League of Legends นะครับ ก็มีการแข่งขันกันเกิดขึ้นครับนี่ครับ เป็น arena ของ L O L นั่นเองครับ ซึ่งทีมแข่งเนี่ยเขาจะมาแข่งกันข้างหลังนี้นะครับ เสร็จแล้วทีมที่แบบเป็นทีมวางหรือทีมใหญ่หรือว่าคู่สำคัญเนี่ยเขาจะแข่งกันที่เวทีใหญ่นะครับ ส่วน ทีมอื่นก็จะมาแข่งกันที่เวทีเล็กเนี่ยครับข้างล่างเนี่ยครับผม สังเกตว่าเกมเมอร์นี่มีมากมายทั้งชายและหญิงนะฮะ กับเกมนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นสุดยอดเกม MOBA อันดับหนึ่งจริงๆครับกับ LOL ครับ League of Legends นะฮะ นี่ครับนี่ครับโซนแข่งกันต่างของเราครับ นี่ครับมาดูเลยดีกว่าครับ เราเจอครับกวักมือเรียกกันเลยครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ตอนนี้ เอ็ม ไอ จี เอช แข่งครับกับทีมอะไรไม่รู้ เรามาดูกันครับ แข่งยังไม่แข่งยังแข่งยังไม่ว่าแข่งยัง
สวัสดีครับวูคง ตอนนี้ทีมขาดเดี๋ยวผมผมเอาน้องออกคนละกันเดี๋ยวให้วูคงเล่นแทน
ผมว่า ไม่ได้เก่งเกินนี่เดี๋ยวจะคนซื้อตัวมั่นใจนะครับน้องเจนของเรามั่นใจไหมวันนี้
ค่ะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจมาก
จริงปะ
แต่ถ้ามีพี่เกสจะมั่นใจมากกว่านี้อ่ะ
เครียดหน่อย เดี๋ยวว่าคิวกระจุยเลยนะครับนี่ครับมาดูคนอื่นต่อนะครับ นี่ฮะ